รายงานยืนยันแล้วนะครับว่า บาสโตนี่นะครับกลายเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งเหมือนกับวิลเลียมซาลิบาของอาร์เซนอล รายงานจากตอโดฟุตเจตนะครับได้ยืนยันว่า สโมสรเรอัลมาดริดตั้งใจที่จะฉีกสัญญาบาสโตนี่ในซัมเมอร์หน้า หกสิบสาม ล้านปอนด์นะครับหรือ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร สโมสรเรอัลมาดริดสนใจบาสโตนี่เพราะเงื่อนไขการฉีกสัญญา ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับต้องยอมรับว่า เด็กหนุ่มคนนี้วัย ยี่สิบห้า ปีเนี่ย เล่นเซนเตอร์แบ็กให้กับทีมชาติอิตาลีทั้งหมด สามสิบสาม นัด เล่นให้กับอินเตอร์มิลาน สองร้อยยี่สิบเก้า นัดนะครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นหลักทั้งชาติและอินเตอร์มิลาน สถานการณ์ที่เรอัลมาดริดตอนนี้นะแทบจะเปลี่ยนยกชุดเลยกองหลังอะโดยเฉพาะแบ็คขวาอาจจะเซ็นสัญญากับเทรนต์นะครับก็รอจับตาดูแล้วกันสถานการณ์ของเรอัลมาดริดใครเป็นแฟนเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงเพราะสโมสรร่ำรวยก็